ของค่าย YLG ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์คะ
สวัสดีค่ะคุณยุวดีค่ะ
ค่ะเริ่มต้นของสัปดาห์นี้ดูแล้วภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดทองคำ
เชื่อว่าอาทิตย์นี้เนี่ยคงจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เป็นวันหยุดวันชาติของจีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเช้าๆที่ตลาดเราจะเห็นเหวี่ยงกันค่อนข้างหวือหวาเนี่ยเนื่องจากการทำ arbitrage ของทางจีนที่เขาจะซื้อทองคำแล้วก็ไปขาย Gold Future ในตลาดบ้านเขาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่า
ค่ะ
เช้านี้จะไม่ค่อยเหวี่ยงเท่าไหร่เปิดตลาดก็ขึ้นมาแค่ประมาณสัก เกือบ10เหรียญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรามองว่า
ค่ะ
แนวรับแนวต้านของอาทิตย์นี้ ก็คงจะอยู่ในกรอบใกล้ๆเดิมคือประมาณ100เหรียญก็คือแนวต้านอยู่ที่ 1,650 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,550 US ดอลลาร์ต่อ troy ounce เราก็ยังเชื่อว่าทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวได้อีกปรับตัวลงได้อีกหลักๆก็น่าจะมาจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนที่มองทองคำเป็น safe haven เนี่ยเนื่องจากความเหวี่ยงของทองคำเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายก็คือว่าขึ้นก็ไม่เยอะลงก็ไม่เยอะแต่2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยความเหวี่ยงของทองคำเนี่ยมันขึ้นมาทุกวันวันละ 3-10% ซึ่งอันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งเป็นจุดหนึ่งที่นักลงทุนเริ่มรู้สึกว่าทองคำในช่วงระยะสั้นๆเนี่ยมันไม่ใช่สินทรัพย์ปลอดภัยมันเป็นสินทรัพย์ซึ่งค่อนข้างมีความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้นักลงทุนเนี่ยหันกลับมาถือครอง US ดอลลาร์มากขึ้น
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าโอกาส2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทองคำปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องอันนี้คือเหตุผลหลักๆที่นักลงทุนขายทองคำเพื่อมาถือครอง US ดอลลาร์อันนี้เหตุผลที่1เหตุผลที่2เนี่ย หุ้นมันตกลงมาค่อนข้างเยอะการที่ขายทองคำลงมาก็เพื่อที่จะเอาเงิน มาอุดที่ทางหุ้นอันนั้นก็เป็นเหตุผลที่2ค่ะ
ค่ะ ค่ะดูแล้วเนี่ยภาพรวมของทองคำในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะยังคงนิ่งๆอย่างนี้ไปจนถึงวันศุกร์เลยหรือเปล่าคะหรือว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนในจากปัจจัยอื่นๆบ้างเพราะว่าอย่างตอนนี้เองทางด้านของทรอยก้าก็มีท่าทีที่จะมีการแถลงหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกรีซเหมือนกัน
ค่ะ คือปัจจัยเรามองว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้ มีผลกับทองคำค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ
น่าจะปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองคำขึ้นหรือลงเนี่ยน่าจะมาจากความเหวี่ยงของการซื้อขาย currency หรือการซื้อขายหุ้นมากกว่าที่จะเป็นปัจจัยพื้นฐานถึงจะมีการประชุมของ
ค่ะ
ทาง ECB ทางกรีกพรุ่งนี้ที่มี การประชุมหรือแม้กระทั่งเย็นที่มีการประชุมของทางเฟดเนี่ยถ้าทั้งของเฟดการประชุมของเฟดไม่มีการ
ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องการเอาเงินเม็ดเงินเข้ามาหรือว่าอะไรที่ไปเสริมสภาพคล่องให้กับตลาดทุนเนี่ย
ค่ะ
เราก็ยังเชื่อว่าความเหวี่ยงของทองคำก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
อา ค่ะ ค่ะระยะยาวแล้วคุณพวรรณ์ก็ยังมองว่าราคาทองคำน่าจะดีดกลับขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ
มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้ คือมันเป็นระยะสั้นเหมือนเป็นช่วงนี้
ค่ะ
นักลงทุนมองว่าการถือครอง US ดอลลาร์เนี่ยสำคัญกว่าถือครองสินทรัพย์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น เป็นทองหรือเป็นน้ำมันจะเห็นได้ว่าทุกอย่างตกลงมาหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ช่วงนี้จะหายไป ถ้าผลตอบแทนดีขึ้น หรือว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้น หรือว่าการกู้ดอลลาร์ ง่ายขึ้น เพราะปัจจุบันเนี่ยระหว่างแบงค์ที่จะกู้ดอลลาร์แบงก์กับแบงก์เนี่ยก็มีปัญหา เพราะว่า limit การกู้มีมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายมันมีมากขึ้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยสั้นๆ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับตอนที่เกิด 2008 ปี 2008 ซึ่งมีไอ้ crisis ของเงินเนี่ยค่ะ เป็นช่วงสั้นๆ พอหลังจากตลาดทุนปรับตัวได้แล้วเนี่ย เชื่อว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปได้อีก แล้วเรามองว่าถ้าทองคำยืนอยู่เหนือ 1,655 ขึ้นไปได้ โอกาสที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นก็ยังมี แต่ขึ้นยังไงซะ เราก็มองว่าในระยะใกล้ๆก็ไม่น่าจะเกิน 1,770 เต็มที่แถวนั้นก็จะมีการเทขายลงมาอีก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอซื้อทองคำเหมือนกันเพราะว่ามองว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นไปในราคาที่สูงเนื่องจากว่าราคาทองคำเนี่ยถือว่าอิงทั้งในเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนด้วยแต่ว่าถ้ามองอีกภาคหนึ่งก็คือภาคอุตสาหกรรมทองคำก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่แต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการที่ราคาทองคำจะดีดตัวขึ้นไปในช่วงที่ทำนิวไฮ 1,800 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยในส่วนนี้ต้องรอจนถึงสิ้นปีไหมคะคุณพวรรณ์
คือเรามองว่าน่าจะไม่ภายในเดือนหรือ2เดือนน่าจะมีการปรับตัว แล้วก็
ค่ะ
มองทองคำเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่ง แต่คงจะต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ
เพราะว่าเรายังมองไม่เห็นว่าทองคำสามารถยืนได้แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้
ค่ะ
เหมือนกับทองคำก็พยายามจะดีดตัวตอนใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ยากมากที่จะพ้น 1,640 หรือ 1,650 เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่สามารถดีดตัวพ้นตรงเลเวลนี้ขึ้นไปได้
ค่ะ
เราก็ยังมองเป็นเทรนขาลงอยู่
อืม ขาลง ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว Spider Go ก็เทขายออกมาเรื่อยๆ ประมาณ 20 ตันเห็นจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้า Spider Go ซื้อเนี่ยมันจะมีผล late มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Spider Go ถ้าซื้อมันจะ react direct ไปกับทองคำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้ Spider Go ยังขายอยู่ เราก็ยังมองว่าเป็นมุมมองที่ทองคำมีโอกาสที่จะลดลง
ค่ะ
แล้วก็ ในไตรมาสที่ผ่านมาคือไตรมาส 3เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า Central Bank ของ 3-4 ประเทศก็ได้ถือครองทองคำเพิ่มขึ้น รวมทั้งประเทศไทยก็มีการซื้อทองคำเข้ามาในคลังประมาณ 8-9 ตันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้างั้นเราน่าจะไปเห็นถ้าหลุดแนวรับที่ 1,640 เนี่ยน่าจะไปเห็นจริงๆเนี่ยแถวๆเท่าไหร่คะ
คือต้องผ่าน 1,655 ถึงจะเห็น
55
1,700 แต่เราเชื่อว่าแถวนั้นจะมีคนทำกำไรอีกอะค่ะ
ค่ะอันนี้คือแนวต้าน ค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ย ถ้าหลุด 1,550 ลงไป
อืมค่ะ
มีโอกาสที่จะไปเห็น 1,480 แต่โอกาสที่จะลงเนี่ยมันมีมากกว่าโอกาสที่จะขึ้นนะคะ
1,480 เลยนะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนถ้าจะเข้ามาเนี่ย
แต่ว่ายังมองเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ
น่าจะมองเป็นการลงทุนระยะสั้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพวรรณ์
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภาพรวมของการลง